本当に、今日は労働長官以下労働者の皆様お越しいただいて本当にありがとうございます。で、我々今、ここをタイを中心にして今、インド、インドネシア、中国に、我々の、関連会社を作ってます。で、我々ここのタイの会社がマザーカンパニーとなって、今そういった、外国の企業を我々ここにいる、タイのスタッフと一緒にですね、皆さんと一緒に、いろんな、海外の企業を今、ここを中心にして面倒を見ています。そういったこともあってですね、一番それともそういった、我々親会社になる上で一番重要なことっていうのは、本当に安全、我々の、ポリシーとして、安全第一を、徹底して今やっています。
โครงการอะไรปิก้าปิก้า หรือโครงการ ที่เราได้ทำให้มีการ ทักแล้วก็ชมแล้วก็เตือน แล้วก็เป็นเรื่องของการทำประเมินตนเอง ในเรื่องของความปลอดภัยเพื่อที่จะเสนอแนะในการที่จะ ปรับปรุงในเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งผมดูแล้วเป็นโครงการแม้กระทั่งโครงการ5สอะไรต่างๆที่มีอยู่ตรงนี้ใกล้ๆผมว่ามันเป็นการฝึกนิสัยเรา เราจะได้อะไรจากตรงนี้เยอะ แล้วก็มันสามารถที่จะไปสร้าง สถาบันครอบครัวของพวกเราด้วย ฉะนั้นในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณทางประธานบริษัทครับ แล้วก็ขอบคุณพวกเราทุกคนครับที่ได้ร่วมมือกันทำให้สถานประกอบการเราน่าอยู่เหมือนเป็นบ้านที่สองของเรา แล้วก็ผมเชื่อว่า ความน่าอยู่ตรงนี้แหละ มันทำให้เรา มีส่วนร่วมในบริษัท และเราก็รักบริษัทเช่นเดียวกับบ้านเรา
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบอร์ดเกี่ยวกับการบริหารโรงงานนะที่ผมใช้ในการ follow up กิจกรรมต่างๆนะที่ได้อธิบายท่านไปแล้วนะเริ่มจากทางด้านขวามือเองเนี่ยก็จะเป็นเริ่มจากนโยบายของบริษัทนะครับที่ทางท่านประธานให้ทุกปี และหลังจากนั้นเองเนี่ยทุกแผนกก็จะมาแตกเป็น KPI ของตัวเองนะทางผมก็จะมีการเช็ค follow up ทุกเดือนนะครับทุกๆ 3 เดือนเองเนี่ยเราก็จะไปอธิบายใน Management Review นะตามระบบควบคุมคุณภาพของเรานะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นโปรเจกต์ไคเซงนะครับซึ่งในปีนี้เองปีที่แล้วเนี่ยนะปี 2013 เราได้รางวัลเหรียญทองนะเป็นถ้วยทองจากสสท.นะแล้วก็ปีนี้เองเนี่ยเราส่งประกวดอีกนะครับแล้วก็เข้ารอบทั้ง 3 ทีมนะครับแล้วก็เตรียมที่จะไป present ในประมาณช่วงเดือนหน้านะครับ ถัดจากโปรเจกต์ไคเซงนะครับที่เราทำดำเนินกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องเลยก็คือในเรื่องของกิจกรรมปิก้าปิก้าที่ผมได้อธิบายไปแล้ว ปีนี้เรายกระดับตัวกิจกรรมปิก้าปิก้าให้เป็น EXPM Project นั่นก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการ บำรุงรักษาเครื่องจักรนะซึ่งเป็นกิจกรรมเป็นโปรเจกต์หลักที่จะทำในปีนี้นะครับ ถัดมาเองก็จะเป็นในเรื่องของแผนการทางด้านความปลอดภัย ซึ่งทางคุณอดิศรได้อธิบายไปทั้งหมด ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 87 หัวข้อ แล้วก็แผนก็คือตัวสีดำตัวจุดสีเขียวนั่นก็คือ actual ที่เราได้ดำเนินการปฏิบัติไปแล้วนะครับ แผนนี้เองเนี่ยก็จะรวมถึงกิจกรรมของคณะกรรมการความปลอดภัยด้วยนะซึ่งคณะกรรมการความปลอดภัยเองเนี่ยเราก็จะมีการ เขาเรียกว่า Safety Patrol ในโรงงานเนี่ยทุกเดือนนะครับแล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยเราก็จะเอาข้อบกพร่องต่างๆเนี่ยเอากลับเข้ามาในที่ประชุม แล้วก็มีการ discuss พูดคุยกัน จุดไหนที่ไม่ดีก็จะมีการปรับปรุงต่อไปนะครับเราก็จะมีการตรวจติดตามอย่างนี้ทุกเดือนนะครับ วัตถุดิบหลักเนี่ยก็จะเป็นทางด้านสารเคมีกับยางนะเอามาผสมกันแล้วก็ตีเป็นยางแล้วก็เอามาเคลือบกับเส้นด้าย แล้วไปทอขึ้นรูปนะให้เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการต่างๆนะมาที่ขึ้นรูปร้อนนะตัวผลิตภัณฑ์ก็จะออกมาเป็นหน้าตาที่ลูกค้าต้องการ แต่ยังไม่สำเร็จเราต้องเอาไปอบก่อนเพื่อให้ชิ้นงานเนี่ยมันเกิดความแข็งตามที่เราต้องการ เอาไปขัดแล้วก็เอาไปเจาะรูเพื่อผลต่อการประกอบนะครับและหลังจากนั้นเองเราก็จะส่งให้กับตาม maker เหล่านี้นะครับซึ่ง maker ที่เราส่งเองเนี่ย 80% เราส่งให้กับ Exedy Japan และหลังจากนั้นเอง Exedy Japan เนี่ยเขาก็จะไปประกอบเป็นตัวชุดคลัตช์ disc นะครับแล้วก็ส่งให้กับ maker ต่างๆ เหล่านี้ตามที่ได้รายงานท่านไปแล้วนะครับ ถ้าท่านมองออกไปข้างหน้านะการวางผังโรงงานก็คือเราจะมีทางออกอยู่ตามจุดสำคัญ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุนะพนักงานเองสามารถที่จะเดินออกจากโรงงานได้อย่างปลอดภัยทุกคนนะโดยที่ไม่มีใครตกค้างนะครับ เนื่องจากว่าประเทศเรามีอากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นจุดต่างๆที่พนักงานทำงานเนี่ยเราก็จะมีเราเรียกว่าตัว air cooler นะฮะลงตามจุดที่พนักงานยืนทำงาน ตัวเครื่องจักรเองเราก็มีการปรับปรุงเทคโนโลยีในการผลิต โดยเราคิดค้นโดยวิศวกรทีมงานคนไทยที่นี่นะที่จะปรับปรุงเมื่อก่อนเครื่องจักรจะไม่อยู่ในสภาพนี้นะเราเรียนตรงๆเลยว่าเครื่องจักรส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องจักร second hand จากต่างประเทศ แล้วเราเอามา modify นะโดยทีมงานวิศวกรของเรา แล้วก็มีการปรับปรุงนะอย่างจนอย่างที่ท่านเห็นอยู่ทุกวันนี้พนักงานก็ทำงานได้สะดวกสบายขึ้นนะครับ ห้องนี้เองผมอยากจะเรียนท่านอย่างนี้นะครับว่าทำไมเราต้องติดแอร์นะครับ เพราะว่าพวกเครื่องจักรอุปกรณ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะถ้าเกิดไปเกิดเจออากาศร้อนมากๆเนี่ยเครื่องจักรมันจะเพี้ยนนะก็เลย อยู่ในห้องแอร์เราติดตั้งแอร์ให้เพื่อรักษาตัวอุปกรณ์ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ผลพลอยได้จากการรักษาอุปกรณ์ตรงนั้น ก็จะเป็นน้องๆที่ยืนทำงานอยู่ตรงนี้ฮะที่ ทำให้บรรยากาศการทำงานเนี่ยมันร่มเย็นนะครับแล้วก็ ไม่อึดอัดนะครับสภาพสิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้นเราพยายามจัดการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าในห้องนี้เราออกแบบอย่างถูกต้องปลอดภัยและเหมาะสมซ้ายมือก็จะเป็นโกดังเก็บของตัวขวามือเองเนี่ยก็จะเป็นงานที่เราเตรียมส่งคือแพ็คลงลังเพื่อที่จะส่งออกนะฮะทุกๆสัปดาห์ก็ประมาณวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์เข้ามานะครับแล้วก็มารับสินค้าของเราต่างๆเหล่านี้ก็ส่งออกนอกประเทศนะครับ ท่านอาทิตย์ได้มาร่วมงานกับเราวันนั้นนะครับแล้วก็ท่านก็ได้มอบป้ายแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้10 ล้านชั่วโมงนะครับ